After Work Podcast Give you good inspiration. สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ ในตอนที่แล้วผมได้พูดกฎหนึ่งในสิบข้อ ที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จของ Jack Ma คือการทำความคุ้นเคยกับการถูกปฏิเสธ เพื่อนๆสามารถฟังย้อนหลังได้ที่ในลิงก์ที่คำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับ และในวันนี้ผมอยากจะขอแชร์อีกหนึ่งข้อนะครับ คือ Don't complain, look for opportunity หรือหยุดบ่นและมองหาโอกาส Jack Ma บอกว่าคนเราสามารถหาโอกาสที่ซ่อนอยู่จากคำบ่นเหล่านี้ ให้มองว่าจะแก้ปัญหาได้อย่างไร เพราะโอกาสมีอยู่เสมอ ในช่วงก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จ ก่อนที่จะมาเป็นนักธุรกิจ เขาโดนปฏิเสธมาหลายครั้ง และล้มเหลวมาหลายครั้ง สมัครงานหลายที่ก็ไม่มีคนรับ สุดท้ายเขาไปสมัครเป็นครูมหาวิทยาลัยได้เงินเดือนประมาณ สิบ ดอลลาร์ เขาบอกว่ามันก็เป็นช่วงที่ยากลำบากพอตัว และเขาก็พูดต่อว่า แต่คุณรู้ไหม ผมไม่เคยบ่นเลย ผมยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น และคิดว่าเราอาจจะยังไม่ดีพอ และคิดอยู่เสมอว่ามันต้องมีบางสิ่งที่พิเศษรอผมอยู่ ถ้ามองในมุมกลับแทนที่จะบ่น ถ้าเราผ่านช่วงที่ยากลำบากนี้ไปได้ ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เพื่อเป็นแรงผลักดัน และบทพิสูจน์ให้ตัวเราไปจุดที่ดีกว่าเดิม และแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับ และในวันนี้ผมอยากจะขอแชร์ สาม วิธีเลิกบ่นแล้วจะทำให้ชีวิตดีขึ้น หนึ่ง ตั้งสติเสมอทุกครั้งเมื่อจะเริ่มบ่น ส่วนใหญ่สาเหตุการบ่นมักจะเกิดจากสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจ การฝึกให้จิตใจมีทักษะ self-awareness ที่สูง จะช่วยให้เราตระหนักรู้ รู้จักอดทน สงบขึ้น และสามารถยับยั้งการพูดในพลังงานแง่ลบๆออกไปได้ บางทีการระบายออกไปทันทีก็ไม่ได้ช่วยให้บางสิ่งเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ สอง ฝึกใช้คำว่าแต่ดูบ้าง จงระลึกไว้เสมอว่าไม่มีอะไรบนโลกใบนี้ตรงตามใจเราได้ทุกอย่างครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้คำว่าแต่เป็นเทคนิคในการคิดเชิง positive ดูบ้าง เช่นก่อนที่เราจะบ่นเพื่อนร่วมงานว่าทำไมเขาดูเป็นคนทำงานเชื่องช้าจังเลย แต่เขาก็เป็นคนทำงานรอบคอบไม่ผิดเลยนะ ทำไมเขาคำนวณตัวเลขผิดบ่อยๆ แต่เขาก็เก่งภาษาอังกฤษนะ บางทีถ้าเรามองในมุมดีของคนอื่นดูบ้าง ก็อาจจะช่วยให้เราบ่นน้อยลงนะครับ และ สาม หัดยกย่องคนอื่นให้ชิน การบ่นเกิดจากการคาดหวังในจิตใจเราที่ต้องการให้เป็นแบบนั้น แต่มันกลับสวนทางกับสิ่งที่เราคิด ลองกลับมานึกดูว่าตัวเราตั้งแง่กับคนอื่นมากไปหรือเปล่า เปลี่ยนเป็นการสนใจในสิ่งที่เขาทำมากขึ้น บางทีในอีกมุมที่เราไม่เห็นไม่รู้ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาทำแบบนั้น เมื่อเรารู้ก็อาจจะเปลี่ยนความคิดและเข้าใจเขามากขึ้นก็เป็นได้นะครับ บางครั้งถ้าเราลองเปลี่ยนเป็นการชมซึ่งกันและกันเมื่อมีโอกาส หรือให้คำแนะนำทุกครั้งที่เกิดปัญหา หรือว่าคุยกันตรงๆเลย ก็น่าจะเป็นหนทางที่ดีกว่าการมาบ่นกันลับหลัง ซึ่งจะก่อให้เกิดพลังงานลบๆแก่กันและกัน ซึ่งไม่น่าจะดีเลยใช่ไหมครับ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วว่าการบ่นไม่ใช่ทางออกการแก้ปัญหา และอาจจะเป็นตัวการที่ทำให้ตัวเองและคนรอบข้างรู้สึกแย่มากขึ้น ฉะนั้นช่วงท้ายนี้ผมมีคำถามสามข้อที่ Jack Ma ไว้ตั้งคำถามกับสิ่งที่ได้ยิน เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างให้กับชีวิตอย่างมหาศาลได้ ผมขอเอามาแชร์ดังนี้นะครับ ข้อหนึ่ง คือ มันเป็นเรื่องจริงไหม สอง มันมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่บ้าง และ สาม มันมีอะไรที่ฉันสามารถทำให้แตกต่างไปจากนี้ได้บ้าง เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในองค์กร ที่จะหา solution ในการแก้ไขปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือในการเริ่มต้นประกอบธุรกิจในการหา customer pain ก็อาจจะเป็นได้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการรับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามเราเพื่อไม่พลาดสาระและแรงบันดาลใจดีๆจากเรานะครับ After Work สวัสดีครับ